เฮ้ยกูจะหลุดจากเรือแล้วกูจะหลุดจากเรือแล้วกูยังเกี่ยวไว้อยู่ร่างสุดท้ายกูยังเกี่ยวไว้อยู่แล้วกูก็จะ
ใหม่นะคะเคส
เยอะไปเยอะไปเยอะไปออกเยอะไปขวาหน่อยขวาหน่อยขวาออกเยอะไปออกเยอะไป
ขอตำรวจคนที่สอนอ
โอ้โหหาไม่เจอว่ะ
เอสแดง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 
กำลังไปเอสแดง
วนในเมืองนี่แหละ
เหมือนแน่
หาไม่เจอเลยว่ะ
ผมใครตาม18858ครับวนไปทางแมปด้านบนนะคะ
ตามอยู่
แมปนอกแมปด้าน
บนไหนบนขวาหรือบนตรง
บนขวาบนขวา
ขวาหัวมุมขวา
โอเคขึ้นไปโยชิบนขวาสวยขวานิดนึงพุ่งตรงไปเลย
ขวาไปทางพาเลโต้
ตามอยู่ตาม
มีดูไว้ขับเรือผ่านไอ้ท่าเรือไปเกาะ
เจอแล้วเหรอ
ไปเกาะมุ่งหน้าไปสวนสนุก
เจอเหรอใครเจอเมื่อกี้พาเลโต้ข้างบนใครเจอ
มีศพไหมมีศพ
ไม่รู้ไม่เห็นมันอยู่ไกล
เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้ไม่เป็นไรแค่นี้เดี๋ยวผมดูให้
แคทเจอแคทเจอแคทเจอ
แคทเจอไหนในเมืองหรือในน้ำ
บนบกบนบกค่ะบนบก
อ๋อโอเคโอเค
พังเฉย
โอ้โหหาไม่เจอเลยว่ะหักซ้ายนิดนึงโยชิไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคตรงไปยาวไปกูบอกเลยเคส18หายแน่หาไม่เจอเลยโอ้เคส18หาไม่เจอเลยอ่ะ
เจอผมเจอพี่แคทไปทางแลนไปทางแลนนี่แลนเขียวแลนเขียว
พี่เผือกพี่เวนฝากหน่อยผมว่า14
พีบีโคตรเร็วอ่ะ
อยู่ทำไมอ่ะ
เร็วมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
จับ OVER ไปก่อนไป
เฮ้ย
เฮ้ยโยชิ
เฮ้ยแล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
รถโคตรแรง
ใส่ถังไอ้ควายไม่ใส่ถังเล่า
อีวงตามไม่ทัน
เอากูตายด้วยเอาไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่เขาเข้าอยู่ข้างบนมั้งผมยังไม่เห็นเดินลงมาเนี่ย
คืออะไรอ่ะออกนอกแบบแล้วตายเหรอ
ต้องว่าหนึ่งขอนั่งเสริมหน่อย
โอเคโอเคมาแล้วพี่มาแล้ว
เนี่ยผมเห็นคน
โอ้เอ้ยตกแมปเฉยไอโยชิได้ยินเปล่า
ข้างบนข้างบนข้างบนนู้น
ไอโยชิโยชิฮัลโหลคือใครไอ
หลุดฮัลโหลรถตำรวจหลุดเนี่ย
ใคร
เจอหลุมดำพอดีอะดิ
ขโมยเหรอพี่
เต่าเจอเหรอ
ที่หลุดแล้วขอโทษทีแม่ง
ไอส่วนไอคนอุ้มอ่ะถ้าสมมติมันออกนอกแมปอ่ะคือเคสนั้นก็ยกเราเคยประกาศไปแล้วครับ
ตึกลุงนะครับล่าสุดอยู่ฟรีเว
โทษไม่เห็น
ในเมืองยังอยู่นะ
จะมุ่งไปสวนสนุกนะครับฝากดูสวนสนุกด้วยนะ
ในเมือง
สนุกมันมีเรืออยู่ลำหนึ่งของจอนนี่อ่ะมันพาวไม่ได้อ่ะมันไปไหนแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็มันเดี๋ยวมันอาจจะมีเรือลำหนึ่งเอ้ยรถคันหนึ่งพุ่งไปแถวนั้นนะเดี๋ยวฝากดูให้ด้วยนะ
ได้ฝากดูอยู่
โอเคดูให้ด้วย
ในเมืองยังวนอยู่นะ
เขาออกนอก map คือถ้าสมมติว่ากรณีของพวกออกนอก map อะคือมันก็ต้องยกครับ เราเคยประกาศไปแล้วว่าใครอุ้มออกนอก map คือยก
ไฟไหวสุดแล้วมั้ง
ระวังเขาสลับศพนะตอนนี้เข้าดูไว้เข้าเมืองมาหลายคนแล้ว
ทางเรือสนุกไม่มีอะไร
เอาเว้ยขอให้เกนจิมันอ่านข้อความกูหน่อยวะ
เหมือนจะเป็น
โอ้แล้วกูตายอย่างเท่เลยกูตายในน้ำ
ครับ
ไป training ทางเรือไป training
ฮัลโหลมีใครได้ยินบ้าง
หรือเปล่าอุ้มเรืออุ้มไว้ไป
ฮัลโหล
มองไม่ชัดนะแต่เห็น
แยก
งาน
ช่องครับแยกช่องกันไปตลอด
แล้วอากาศสดใสแล้ว
ใครมันขยันขับมาตรงตกแมปไว้ต้นตีน
ใครไปซ้ายใครไปซ้ายใครไปขวาปืนด้วยนะ
ไอโยชิอยู่เปล่า
ศพ GTP ขาวโพไม้โพไม้
โพไม้
ใครจะมาช่วยตกแมปเราต้องแจ้งนายก
วันหนึ่งหน่อยดิ
ไปซ้ายนะผมส่งไปซ้ายให้
มาขวา
โอเชียนใช่ไหม
ดีเลอร์
ไหน
นั่นเป็นรถใช่ไหมบีน
ใช่ GTP ขาว
โอเคกำลัง
ฮัลโหล
อันนี้คือบีนขับรถหรือว่าขับ
โยชิ
ตรงวันหนึ่งเลย
ขับรถ
ตายอยู่โมงยังตายอยู่ไหมครับ
สุดแล้วนะไม่เห็นละ
ชมพูกับอาหลอก็เป็นแล้วชมพูกับอาหลออุ้ม OVER ปะถ้าชมพูกับอาหลออุ้ม OVER เคสนั้นคือต้องยกทิ้ง
เออว่ะทางนี้
ไม่เจอ
ถ้าลากออกนอก map แล้วใกล้จะถึงเวลาขับมาใน map จะทำไงคือถ้าสมมติกรณีไหนที่ตกอ่ะคือกรณีนั้นไม่นับครับจำไว้เลยถ้าไม่ตกก็คือ
ขอคนหนึ่งไปที่คุกใหญ่หน่อยครับ
มีอะไรครับหมอ
มีคนสลบอยู่ในคุกใหญ่ครับ
ตอนนี้มันไม่มีเจ้าที่ว่างเลยครับ
ถ้าอุ้มอยู่ก็ยกเฮ้ยกูจะหลุดจากเรือแล้วกูจะหลุดจากเรือแล้วกูจะเกี่ยวไว้อยู่ลากสุดท้ายกูจะเกี่ยวไว้อยู่แล้วกูก็จะ
อู่ใหม่นะคะเคสทางบก
เต่าอยู่แถวอู่ใหม่
ไปทางอู่ใหม่
ไอเต่าอยู่อู่ใหม่
น้ำในน้ำเจอใครเปล่าที่เขาแจ้งมา
ใครตกแมปขอเลขกระเป๋าหน่อยครับเบอร์2222กูคงพิมพ์ให้มึงได้มั้งไอ้ส้นตีน
มันอยู่ท่อเหรอวะอยู่แถวนี้แหละแต่อยู่ท่อเหรอวะ
ล่างสุดปะวะ
เฮ้ยไม่โทษ
เฮ้ยใครวะโยชิ
ออกนอกเมืองออกนอกเมืองกระหลาดเขียว
เห็นไอซี
กระหลาดเขียวกระหลาดเขียว
ไปชุบหมอกับตำรวจได้บ้างไหมครับ
ว่า16ว่า16ว่า16ได้ยินไหมคะ
16 5ครับ16 5
เอว่าแบบล็อกแขนกันเองแล้ว OVER อุ้ม
ชุบคนสลบคนหนึ่ง
ต้องหมอทองกวาวกับตำรวจ
เดี๋ยวผมไปดู GPS
ฮัลโหลโยชิได้ยินเปล่า
ใครว่างไว้ตรงเขา
อยู่ข้างใน
มอไซค์ให้หน่อย OVER ลากดูไว้คนนึง
ชุบยังอ่ะเคสเนี้ยชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ที่เขา
ไม่มีใครมาช่วยกูเลยเฮ้ย
คนนึงเข้ากระหลาดเขียวอีกคนนึงเข้ากระหลาดเขียว
ซีโร่เข้ากระหลาดเขียวซีโร่เข้ากระหลาดเขียว
เข้ากระหลาดเขียว
คุณหมอครับไม่น่ามีใครไปแถวนั้นนะเดี๋ยวผมไปดูให้ครับ
ตำรวจจิมโมกับหมอทองกวาวน่าจะสลบนะครับ
โอเค อันนี้คุณหมอจะไปหรือว่าผมไปเอง
โอ้โหกว่าจะมาไอ้สัตว์
เล่นต่อ
โอเคหมอไม่ว่างใช่ไหมโอเค
มึงทำอะไรอยู่
ไม่
บนหลังคาบนหลังคาเชื่อดิอยู่ในห้องอ่ะไม่
อย่าบอกนะมันตายอะกูอะ
ตำรวจไม่ต้องมาก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หมอ
คนที่อุ้มแป๊บนึง อยู่บนเรือกันหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมชุบให้แป๊บเดียว
ไม่เริ่มต้องกลับไปสอนอให้หมดเลยคนตกแมปอะ
ไม่มันเริ่มใหม่ไม่ได้แล้ว อันเนี้ยคือคนอุ้มมันผิดกฎอ่ะกฎประกาศไปแล้วอ่ะเรื่องอุ้มออกนอกแมปสีน้ำเงินอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ประกาศใหม่ไปแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยปล่อย
คือต้องปล่อยมึงฟังกูมึงเอากูขึ้นไป
คนอยู่ไหมคะเส้นไม้อ่ะ
กำลังไปนะ
โผไม้เหรอพี่
มอไซค์ใช่ใช่ใช่พี่จับได้คนนึงอ่ะผู้ต้องหาอยู่กับพี่คนนึงเป็น OVER อุ้มดูไว้ขับมอไซค์หนีไปต่อ
อมศพก่อน
ไปครับคือไอพี่จับ
ให้เขาไปให้เขาไปให้เขาไปแต่อย่าอุ้ม
คือที่ประกาศไปเนี่ย มันนับเป็นโมฆะด้วยไอ้นั่นน่ะ ไอ้คนไอ้คู่กรณีที่อุ้มอ่ะเข้าใจปะ
ให้เขาคุ้มครองให้เขาเบิกรถแต่ว่า
คือมันจะมีประเภทที่ว่าแบบว่า ขับแบบยอมตกแมปแล้วก็แลกใบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คือได้ใบแล้วก็ต้องโมฆะด้วยเอ้ยกูจมไอ้กูจม
เอสเมืองบน
เนี่ยแต่มันปล่อยนี่ไงเนี่ยใครช่วยได้
ฮัลโหลคือผมกับโยชิตกแมปเดี๋ยวแล้วก็มีใครไม่รู้เดี๋ยวดู GPS แป๊บนึง
ผมเจอเรือ
เสียเวลาเนี่ย
ดูไว้สองลำเรียบร้อยนะตำแหน่งเจอแล้ว
เดี๋ยววอลแป๊บ
สองครับสอง
เดี๋ยวเอามาขึ้นมาดิ
คุณลุงนายอินไปพาวได้ไหมหรือว่ามีคนอยู่
มีมะลิอยู่ครับส่วนเรือจอนนี่พาวไม่ได้
โอเคพาวบักใช่ไหม
โยชิมาแล้วเหลือคนอุ้มปะ
เอาให้หมดเอามาให้หมดตำรวจคนอุ้มมาให้หมดเลย
มีอะไรอีก
พามาให้หมดเลย ปวดหัวว่ะแม่งเอ้ยแล้วมันจะขยันขับมันทำเหี้ยไกลๆวะกูถามจริงว่ะ
เขาอุ้มผมครับผบ เขาอุ้มผมครับ
ใครอุ้มใครไอ้สัตว์
เขาอุ้มผมครับผบ
เอาความจริง
อยู่ในมืออยู่เลยโกหกอีกต่อหน้าต่อตา
เรียบร้อยโดนใบแน่มึง
อะไรอ่ะไม่เรือมันคว่ำเองนะผมไม่ได้แบบว่านี่นะขับเรือมา
แล้วขับออกนอกแบบทำไมแล้วขับออกนอกแบบมาทำไม
มันออกนอกแบบไงมันเลยคว่ำเมื่อกี้กูขับไก่โยชิ
ในกฎก็มีในกฎก็มีเขียน
อยู่ดีแม่งจมลงไปเฉยเลย
เปิดดู minimap อ่ะแล้วก็เปิดดู
มึงเอาตำรวจขึ้นมาก่อนมึงเอาตำรวจขึ้นมาก่อน
ไม่แต่ผมเคยถามแล้วไงว่าขับเรือมันได้ไหมถ้าว่ายน้ำมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่ขับเรือมันได้ไม่ใช่หรอ
ถ้าคือตกอ่ะก็คือโดนหมด
ขับเรือได้มันก็ทุกอย่างมันคือ bug หมดอ่ะคือพูดตรงๆเล่นน่าเกลียดมากนะ
แต่ โอ้โหผมจะรู้ไหมล่ะครับพี่ถ้างั้นน่ะผมก็ไม่รู้ไงว่ามันใจเนี่ย
เดี๋ยวไอ
ตอนแรก
พากลับ200หมดเลยพากลับ200หมดเลยเนี่ยตรงนี้
ไอ้วอสเอา อะไรดีวะ
ธงดีน่า
โอ้โหแจ้งในวอด้วยบอก
ผมขับมาตลอดเลยนะเว้ยพี่ผมขับตลอดเลยนะมันไม่เห็นเป็นไม่มาเป็นตรงเนี้ย
ก็ถ้าสมมติว่าเป็นอ่ะก็ถ้าสมมติเป็นก็คือโดนหมดถ้าสมมติว่าจุดบั๊กอ่ะ แต่คือ
แต่ไม่ได้ว่ายน้ำนะขับเรือมา
ก็ถือว่า อุ้มอยู่ก็ไอ้นั่นก็รอดไปพากลับสอนน้อยหมดเลย
ไม่แล้วที่ผมโดนอะไรบ้างพี่โดนใบไหม
เคสล่าสุดเป็นไงวะพี่ไม่เกี่ยวนู่นแอดมิน3คนมันจัดการ และไอ้เกนจีบอยู่ไหนเนี่ยแม่งมึนเปล่าวะแม่งประกาศแม่งบอกให้กูส่งข้อความกูตายห่านะกูไปส่งข้อความหามันยังไงวะ มึงกดจำเลขก่อนแป๊บนึง455
ไม่ผมจะเล่าให้การให้ฟังนะคือขับมามันก็ขับปกติเลยเนี่ยพี่ผมขับมาตลอดเลยเรียบมาตลอดเลยเรียบมาใช่ไหมแล้วอยู่มันก็เรือมันค่อยจมค่อยจม
นั่นแหละ
มันไม่ได้แบบบึ๊บหายนะ
มันคือ
มันค่อยจมเพียงนิดอะ
แบบนั่นแหละนั่นแหละมันคือจุด
มันเกินสีฟ้าตรงนี้มันจุดบักอะ
เฮ้ยพากลับสอนอก่อนพาหมดนี่เลยกลับสอนอ
อ่านนะในกฎเขียนว่าออกนอกแมปขอบสีฟ้าเนื่องจากการใช้บั๊กทำให้ช่วยเหลือไม่ได้รวมถึงการดำน้ำบั๊กจนลึกคือทุกอย่างที่ออกนอกแมปแล้วมันบั๊กอะยังไงก็โดนใบ
เฮ้ยแล้วก่อนแล้วเอ้ยตำรวจโดนไหมตำรวจโดนไหมไม่น่าโดนมาตำรวจมาช่วยเคส
ตำรวจตามมาดิ คนที่เอามาดิ
โลก
แล้วผมเคยถามพี่ไงบอกว่าเรือได้ออกได้ไหมพี่บอกว่าได้ทำไมว่าย
น้ำก็ได้นะอยากให้
ไม่คือมันออกได้แต่ถ้าสมมติกูอธิบายไปแล้วมึงย้อนกลับไปที่พี่บอกดิคือถ้าสมมติว่า
ใช่
ตรงไหนจมก็คือโดน
แต่ผมไม่รู้ไงว่ามันจะแบบว่าขับเรือแล้วมันจะจมได้ด้วย
ก็ปล่อยโมค้าไปปล่อยโมค้าไปอันเนี้ยเอากลับสอนอให้หมดเลยไอ้ชักกี้พากลับสอนอเอาปล่อยจริงๆคือขับเรือมันได้เพราะว่าเคยที่ประกาศขับเรือได้
อุ้มกันได้ไหมอุ้มกันได้ไหมอุ้ม
ไม่ขับเรือมันก็ตกแมปอยู่ดีมันทะลุออกมาเรือระเบิดด้วย
ไหนไอ้อุ้มกัน
อุ้มต่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงใครต้องอุ้มใครต่อนะ
นี่พี่ต้องอุ้มต่อเนี่ย
เดี๋ยวอุ้มโยชิเดี๋ยวอุ้มโยชิ
ฮะ
ต้องอุ้มพี่ใช่ปะ
มึงอุ้มกูดิโยชิ
ชี้นิ้วหน่อยคนที่โดนอุ้มชี้นิ้ว
เฮ้ยมึงจะหนีไปไหนอะเขาไม่ได้อุ้ม
ควายชี้นิ้ว ไอ้เราอุ้ม
ต่อ
โชคดีนะมึงโชคดีนะ
มึงอะโชคดีต้นตีน กลับ
ชี้นิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วพี่ชี้นิ้วด้วย
ชี้นิ้วดิ
แล้วครับพี่แล้วครับ
พี่อะชี้
อ๋อโอเค ไปกลับสอนอ
ไม่ผมขับอยู่เว้ยพี่ดำแล้วมันก็ค่อยจมทีละนิดทีละนิดผมนึกว่าเรือแม่งล่ม
แต่คือกรณีเรือนั่นแหละก็ตามนั้นมึงก็ต้องปล่อย OVER ไป